ว้าว
รับไปซะทันจิโร่คุง รับไปซะ เซนิสึซัง
ว้าว
ครูรู้ว่าพวกเธอคงจะชอบไปฟันกัน ไปกันดิไป
ยา
ไปไปกันดิไปเอามัน ไป ไป ไปไปไปกันเลยฟัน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 เอาไปไป ฟันโอ้โห
이해하고 싶어 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여
ครูสายหวานเอาของขวัญให้นักเรียน
นี่เธอชอบตัวละครอะไรในดาบพิฆาตอสูรเหรอ ฉันชอบเซนิสึน่ะแต่ฉันชอบทันจิโร่นะ ก็น่าสินะทันจิโร่เป็นพระเอกนี่นาแต่เวลาเซนิสึหลับมันเท่มากเลยนะใช่เขาเท่มากเลยเธอคิดว่าซีซั่น2มันจะสนุกหรือเปล่า
เด็กๆทำอะไรอยู่อ่ะ
คุยเรื่องดาบพิฆาตอสูรค่ะครู
รู้ไหมพวกหนูสองคนเป็นเด็กที่มีการเรียนดีตั้งใจเรียนและก็เป็นคนดีดังนั้นครูเลยมีของมาให้ค่ะ
อะไรล่ะคะครู
นี่ไง
ว้าวแล้วมันคืออะไรเหรอคะครู
มันคือเสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรยังไงล่ะ
ว้า
ลองใส่มะ
ใส่ค่ะ ว้าว ฉันได้เสื้อเซนิสึละ ฉันเป็นทันจิโร่ละฉันเป็นเซนิสึละขอบคุณค่ะครูหนูชอบมันมากเลย
ขอบคุณค่ะครู ดีแล้วล่ะลูกรักษามันให้ดีๆนะ
ค่ะ
ครูสายโหดเอาของขวัญให้นักเรียน
เธอคิดว่าระหว่างดาบของเซนิสึกับทันจิโร่ใครเก่งกว่ากันหรอ ฉันว่าเซนิสึอยู่แล้วแต่ฉันว่าทันจิโร่นะเขาเป็นพระเอกนี่ แต่ตอนเซนิสึหลับมันก็เก่งอยู่ละ
พวกเธอ เห็นพวกเธอคลั่งไคล้ดาบพิฆาตอสูรอย่างนั้นเหรอ ครูเอามันมาให้พวกเธอแล้ว
ว้าว
รับไปซะทันจิโร่คุง รับไปซะ เซนิสึซัง
ว้าว
ครูรู้ว่าพวกเธอคงจะชอบ และมันจะช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้กับพวกเธอ ไปฟันกัน ไปกันดิไป
ยา
ไปไปกันดิไปเอามัน ฟัน ฟัน ฟันฟันฟันเลยฟัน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 เอาไปไป ฟันโอ้โห
ครูสายหวานลงโทษนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครูกฤษณา
ไปทำอะไรมาลูกทำไมมาเรียนสายจังเลย
หนูเพิ่งดูการ์ตูนเสร็จค่ะ
ไม่ได้นะลูกแบบนี้ไม่ได้นะอ่ะมองไปตรงนั้นนะลูก นี่คือการทำโทษนะคะเก็บเศษขยะให้มันเสร็จแล้วก็ค่อยขึ้นชั้นเรียนนะ
เก็บเศษขยะเหรอคะได้ค่ะ เหม็นอะไรเนี่ยครูตดหรือเปล่า
เก่งมากๆเลยค่ะ ทิ้งลงถังขยะเลยค่ะ
ค่ะครู
ทิ้งเสร็จแล้วก็ขึ้นชั้นเรียนได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครูสายโหดลงโทษนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครูพงษ์
เอ้ย จะไปไหน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วดูนาฬิกาดิ เธอมาสายตั้ง5 นาที ไปวิ่งรอบสนาม50 รอบ
เอ๊ะ
รอบสนามใหญ่นะไม่ใช่สนามเล็กเข้าใจไหม
แต่หนูเป็นผู้หญิงนะคะครู
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงแล้วไม่มีขาหรือไงฮะ มีขาก็ต้องไปวิ่ง50 รอบ
นี่เราวิ่งไปแค่22 รอบทำไมมันเหนื่อยจังเลย เออน่าเดี๋ยวครูพงก็ด่าเราอีก
พวกเธอทำไมไม่ก่อแย่เหรอ เฮ้ยมันโอ้ย
ครูสายหวานเวลาห้ามนักเรียน
ทำไม แกไม่ให้ฉันลอกข้อสอบสักที ก็เพราะว่าแกนะ ไม่ยอมจ่ายตังค์ให้ฉันยังไงล่ะความเป็นเพื่อนของเราคงมีค่าแค่นี้สินะ แกไม่มีตังค์จ่ายฉันและต้องการอะไรจากฉันอีก แล้วทีนายล่ะ ยืมยางลบฉันแล้วเอาไปดมทั้งวันเลย ยางลบก็อยู่ส่วนยางลบสิวะความเป็นเพื่อนของเรามันน้อยมากกว่ายางลบหรือไง
อ้าวลูกๆหยุดก่อน อย่าทะเลาะกันนะลูก มันไม่ดี อยู่สถาบันเดียวกัน เราต้องรักกันนะคะ อย่าให้เสียชื่อสถาบันนะ ต่อไปนี้ต้องรักกันนะ ห้ามทะเลาะกันอีก เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
อ่ะจับมือกันลูก
ครูสายโหดเวลาห้ามนักเรียน
เฮ้ย
เอาลูกๆทำอะไรกันครับเนี่ย
เขาอยากมีเรื่องกับหนูค่ะ
มีเรื่องกันเหรอ
ค่ะ
เอาดิเอาชนกันหน่อยอ่ะใครชนกันก่อนเอา ชน นั่นนี่เขาชนแล้วน่ะเอากำหมัดขึ้นมากำหมัดขึ้นมาเอาต่อยเขาต่อยหนูอะทำไงเอากำหมัดอันนี้ต่อย นี่ไงอันนี้ก็ต่อยเอากันดิเอาดิ เอาเลยต่อยนี่ต่อย อ้าว เอานี่ไม่ต่อยกันแล้วเหรอ โอ้ครูเซ็งหมดเลย
ฉันขอโทษนะเรามาเป็นเพื่อนกันอีกเถอะ ได้ ย่าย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